ก็สบายดีเด้อสบายดีทุกทุกท่านเนาะสบายดีเมื่อสุคู่สุคนที่เข้ามาเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้ว โชคลาภรับทรัพย์เฮงเฮงปังปังกับหวานใจเด้อ ก็ก่อนสิมาให้แนวทางนะก็เมื่อวานก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านที่เข้าติดตามเนาะช่องคลิปหวยของหวานใจนะก็ หวยลาวเมื่อวานก็แตกไปเนาะเข้าตัวเจาะตรงๆเลยหนึ่งศูนย์ก็แสดงความยินดีนำเด้อก็มาเบิ่ง แนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้ก็ ปังปัง คือกันเนาะ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสี่กับห้าเด้อพี่น้องเด้อหวานใจได้สี่กับห้านะก็สิเจาะให้ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด เจาะห้าก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวหวานใจสิทวนตัวเลขให้อีกรอบเนาะ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสี่กับห้าเด้อก็เจาะให้สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้าแล้วก็สี่เจ็ดเนาะก็เจาะห้าก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภ กับหวานใจนะก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกับแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หวานใจนำเด้อกดติดตามเพื่อเข้ามาเอาแนวทางดีๆนำ หวานใจเนาะก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกับนิเคอิหุ้นมื้อนี้ขอขอบใจเด้อ